สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพฤหัสวันครูนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระหูยานกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เนื้อชินเงินนะครับจะยู่จะย่นนะครับ คราบขี้กรุนะครับบางๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วน พิมพ์ทรงองค์พระนี่อ่อนช้อยสวยงามคมสันชัดเจนนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ทีละอย่างนะครับพระเกศนี่ก็จะเป็นเกศบัวตูมนะครับลักษณะจะเป็นมวยผมสองเส้นด้านบนนะครับสังเกตเห็นนะครับส่วนเส้นผมนี่จะวิ่งลงมาจะไม่ติดกระจังหน้านะครับส่วนหน้าตานี่ก็จะงุ้มลงนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับส่วนใบหูนี่ที่มาของคำว่าหูยานนะครับใบหูนี่จะวิ่งยาวลงมาเกือบติดที่หัวไหล่เลยนะครับเราจะสังเกตเห็นสร้อยสังวาลที่ลำคอนะครับสังเกตเห็นนะครับสังคติก็จะเป็น2เส้นเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับผมบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ส่วนนิ้วมือด้านล่างนี่สังเกตเห็นนะครับนิ้วก้อยนี่ จะวิ่งลงมาติดกับบัวคว่ำเลยนะครับส่วนฐานนี่จะเป็นบัวสองชั้นนะครับบัวคว่ำกับบัวหงายนะครับเอากันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ คาบประหลอดนะครับหรือบางท่านจะเรียกคาบเกล็ดกระดีนะครับเอาตามที่ท่านสะดวกนะครับขาวขาวนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับคาบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวบางๆนะครับองค์นี้สภาพเก็บนะครับไม่ได้ใช้นะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับ คาบประหลอดนี่ผมจะเรียกคาบประหลอดนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยครับส่วนด้านหลังนี่ ส่วนมากแล้วนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับด้านหลังนี่จะเป็นหลังลายกระสอบนะครับสังเกตเห็นคราบประหลอดนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับคราบขี้กรุก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างแดงๆนี่อย่าไปดูนะครับอันนี้เป็นยางรองกรอบทองนะครับองค์นี้เก็บสภาพไม่ได้ใช้นะครับสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนะครับด้านข้างนะครับอ่อนช้อยสวยงามนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับสังเกตเห็นคราบประหลอดนะครับขาวๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนบางของท่านนี่จะเรียกคราบเกล็ดกระดูหีนะครับสังเกตเห็นหน้าตานี่คมสันจิ้มลิ้มสวยงามนะครับ พระเกศนี่จะเป็นเกศบัวตูมนะครับจะขมวดเส้นผม2เส้นนะครับส่วนลายเส้นผมนะครับจะวิ่งจะไม่ชนกับกระจังหน้านะครับ ส่วนหน้าตาลักษณะนี่ก็จะงุ้มลงนะครับ ยังคมสันเด่นชัดเจนอยู่เลยนะครับใบหูนี่จะยาวนะครับสังเกตเห็นนะครับสร้อยสองวานก็เช่นเดียวกันนะครับผมไล่เก็บ รายละเอียด เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เราสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับให้ดูสภาพพื้นผิวนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ สังเกตเห็นนิ้วก้อยนะครับ จะวิ่งเลี้ยวยาวลงมาชนทะลุฐานบัวคว่ำเลยนะครับ ส่วนฐานนี่จะเป็นฐานบัวคว่ำนะครับบัวหงายกับบัวคว่ำนะครับเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่จะย่นเข้าหากันเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่อยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีหลายๆเพจหลายๆกลุ่มใน Facebook นะครับ ครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม อยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับ ไปศึกษาให้แน่ชัดก่อนนะครับเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลัก ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับเรามาศึกษาสภาพพื้นผิวพระเนื้อโลหะนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังลายกระสอบนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับจะยู่จะย่น คราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่เราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งจะออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ไม่เกิน10 เดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนะครับให้เป็นองค์ตัดสินนะครับเรามาดูสภาพพื้นผิวนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ทุกๆท่านนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะเอานะครับ เกียรติเห็นนะครับ ค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน